สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์สดนะคะของดารินในวันนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตในเรื่องของพายุรากาซากันต่อนะคะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะคะใน Facebook Live แล้วก็ YouTube Live ด้วยค่ะวันนี้เรากำลังจะมาพูดคุยกันนะในเรื่องของพายุรากาซาซึ่งถ้าดูจากภาพด้านหลังดารินนะคะอันนี้เป็นเส้นทางพายุอัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะสำหรับพายุลูกนี้นั้นล่าสุดหลังอัปเดตแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามันจะเริ่มเข้าสู่เวียดนามใช่ไหมคะแล้วอ่อนตัวเป็นพายุ depression ค่ะ ถอยให้ดูข้างหลังนี้นะเห็นไหมเป็นพายุ depression นะคะในวันที่ 25 ก็คือในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นจะอ่อนตัวอย่างรวดเร็วกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ทางนี้ทางนี้ทางนี้หย่อมความกดอากาศต่ำนะที่เป็นตัว L นี่นะคะซึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นหย่อมเนี่ยในวันที่ 26 นั่นเอง แน่นอนว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นเนี่ย ก็ยังมีนะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ถือว่าไม่ได้เข้าประเทศไทยแล้วนะเพราะว่าพายุนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วจากพายุรากาซานะคะก็คือเปลี่ยนเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแถวแถวใกล้ๆลาวล่ะนะแต่ว่าแน่นอนว่า 25-26 แต่วันพรุ่งนี้ไปเนี่ยจะดึงให้ฝนเนี่ยมาตกในบริเวณของประเทศไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้นเมฆฝนก็จะเข้ามาและเมื่อประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือจะมีน้ำมากขึ้นแล้วดินของเรานี่อิ่มน้ำแล้วหลายพื้นที่ก็ท่วมแล้วจากร่องมรสุมและก็ลมมรสุมที่มีกำลังแรงใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรากาซาเข้ามาใกล้ๆเราก็จะต้องเติมน้ำมาให้อีกในขณะเดียวกันค่ะคำถามก็คือพายุ นี้จะเติมน้ำให้กับเขื่อนสิริกิติ์และภูมิพลขนาดไหน แน่นอนว่าทางเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้เนี่ยน้ำณขณะนี้นะเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำเกือบ 90% แล้วค่ะแล้วก็เขื่อนภูมิพลเนี่ยก็เกือบ 80% ทีนี้เมื่อรากาซาเข้ามาส่งน้ำให้เราอีกมากขึ้น ในวันที่ 25-26 พรุ่งนี้มะรืนนี้ แล้วมันจะเพิ่มน้ำในเขื่อนเท่าไหร่อันนี้เป็นคำถามนะเพราะว่า ถึงไม่เข้ามา ตรงๆที่ประเทศไทยแต่อิทธิพลนั้นมีแล้วก็จะทำให้ น้ำมากขึ้น พื้นที่ของประเทศไทยที่กำลังท่วมอยู่ที่น้ำขึ้นต่างๆ ก็จะเพิ่มขึ้นสำหรับสถานการณ์ในขณะนี้ ดารินกำลังรอเพื่อนๆเข้ามาชมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาตอบคำถามแหละว่าวันนี้ดารินเนี่ยไปพบกับอาจารย์เสรีศุภราทิตมานะคะ อาจารย์นั้นเป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยรังสิตในเรื่องภัยพิบัติ รวมทั้งอาจารย์เป็นที่ปรึกษาของปภ.ด้วยนะคะ ก็จะมีบทบาทในการช่วยประเทศไทยในเรื่องของการจัดการภัยพิบัติด้วย วันนี้ดารินได้รับโอกาสจากอาจารย์เสรีนะคะ ให้สัมภาษณ์สดๆเลยค่ะ แล้วก็นำคำตอบมาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะเปิดคลิปที่อาจารย์ให้สัมภาษณ์นะคะ 1 อาจารย์จะตอบคำถามว่าพายุรากาซาจะเติมน้ำให้กับเขื่อนในประเทศไทยมากแค่ไหน และจะทำให้เกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญที่อาจารย์ฝากให้เน้นมานะคะ รากาซาไม่ใช่พายุลูกสุดท้ายที่จะส่งผลกระทบกับประเทศไทย อาจารย์บอกว่าเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะมาอีก2ลูกติดๆหลังจากรากาซาค่ะ ทีนี้ล่ะ เมื่อพายุเข้ามาส่งผลกระทบกับเราอีก2ลูกหลังจากนี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย พื้นที่ไหนบ้างที่มีความเสี่ยงแล้วเราจะทำกันอย่างไร เดี๋ยวจะ ได้รับคำตอบจากการฟังเสียงอาจารย์เสรีกันนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วมาชมกันแล้วทักทายดารินหน่อยนะคะว่าฟังมาจากที่ไหนกำลังดูจากที่ไหนกันนะคะ ทักทายกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ พร้อมหรือยังเอ่ยที่จะฟังคำตอบจากอาจารย์เสรีว่าปีนี้จะท่วมขนาดไหนมากเท่า54ไหม หรือถ้าน้อยกว่านั้นน้อยแค่ไหน น้ำจะมาสักขนาดไหนอย่างไร ถ้าใครพร้อมแล้วก็เขียนเข้ามาหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปฟังเสียงอาจารย์เสรีด้วยกันนะคะ ทักทายกันเข้ามาหน่อยนะคะ เขียนกันเข้ามาได้เลยค่ะ ในคอมเมนต์นะคะ เอาล่ะ ในระหว่างนี้นะ ไหนๆเพื่อนๆก็มารอดูอยู่แล้วไม่อยากให้เสียเวลา จะเริ่มให้ฟังอาจารย์เสรีเลยกันละกันนะคะ ตอบคำถามเรื่องพายุรากาซาและพายุอีก2ลูกที่จะเข้ามาติดๆ แล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์น้ำของเราจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ
เรื่องของ ฝนในปีนี้นะคะดูเหมือนจะมาก แล้วก็เขื่อนภูมิพลสิริกิติ์เนี่ยน้ำมากจริงๆแนวโน้มที่พายุจะเข้ามาในช่วงต่อไปนี้จนหมดฤดูฝนเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าจะทำให้เขื่อนน้ำเต็มแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นได้
ครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับซึ่ง มีการหารือกันนะครับว่า กรณี worst case นะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็ยืนยันว่าสามารถบริหารจัดการได้นะจากพายุลูกที่จะถึงนี้นะ
อืม อืม ค่ะ
ลากาซาอันนี้อย่างไรก็ตามผมก็ได้ติงไปในเชิงว่า พายุลูกถัดมานะ
อืม
ไปเป็นบัวลอยหรือลูกจะยังไม่ตั้งชื่อเนี่ย
ค่ะ
มันจะเข้ามาตรงๆนะตัวนี้มันจะเข้าตรงๆตรงนี้แหละจะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะแม้ว่าลากาซาจะทำให้เพิ่มปริมาณน้ำตอนนี้เข้าใจว่า
อืม
90% แล้วนะครับจากตัวเลข
อืม
89 90% นะเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนพลก็
ค่ะ
80% เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ในทีน้ำเต็มเนี่ยนะครับจะอั้นได้ขนาดไหน
อืม รากาซ่านี่น่าจะเพิ่มให้มากขนาดไหนสำหรับสิริกิติ์
ก็จะเพิ่ม500ล้านประมาณเขาประเมินว่า500 ล้านก็ความหมายก็คือว่าเต็ม
โอ้ ค่ะ
เรียกว่าเต็ม emergency spillway พอดีเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขายังสามารถจะมี
ค่ะ
ช่องว่างในการระบายอยู่นะครับก็แน่นอนก็อย่างที่บอกเขาคิดแค่ลูกเดียว
อืม
นะครับแต่ลูกถัดไปเนี่ย
อืม
ก็จะต้อง คิดเผื่อว่า จะทำยังไงนี่คือปัญหามันคือประชาชนเนี่ยท้ายน้ำเนี่ยปล่อย20ล้านเขาก็หนักแล้วตอนนี้
ค่ะ
ในโอกาสที่มันเกิดขึ้นเมื่อปี49นะเขาปล่อย35ล้าน
อืม
นะปี54ปล่อย50ล้าน
ค่ะ
นะครับเขื่อนภูมิพลนี่ปี54ปล่อย150ล้านเลย
โอ้โฮ
นะจะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นที่ต้องประเมินความเสี่ยงให้ได้
อืม
แล้วอย่าให้กระทบ
ค่ะ
นะครับอันนี้
แนวโน้มพายุหลังจากรากาซ่ามาอีกกี่ลูกคะที่อาจจะมีผลกระทบกับบ้านเรา
ตอนนี้เข้าใจว่าแน่นอนคือ2ลูก
อืม
นะเข้าใจว่ามีบัวลอยลูกหนึ่งแล้วก็อีกลูกหนึ่งกำลังจะตามมาในวันที่1ที่2นี้นะที่จะเกิดขึ้นนะครับ
งั้นอีก2ลูกโอกาสน้ำเต็มเขื่อนทั้งคู่ที่เป็นเขื่อนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ต้องประเมินนะอย่างที่บอกว่าขณะนี้ประเมินแค่ลูกเดียวลากาซ่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ความชัดเจนของทิศทาง
ค่ะ
นะไอ้สองลูกเนี่ยบัวลอยกับตัวที่จะเกิดใหม่เนี่ยต้องให้ชัดกันนี้
อืม
นะครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยค่ะ2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยแต่พอเรามาดูทางปลายน้ำเช่นที่อยุธยา ดิฉันเองเนี่ยเพิ่งไปมาที่อยุธยานะคะตรงวัดชัยวัฒนารามกั้นผนังขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
เอ๊ะทำไมดูน้ำสูงมากทั้งๆที่ปล่อยน้อยกว่าปี54ตั้งเยอะ
ก็แน่นอนอย่างที่บอกว่า
อืม
น้ำน้อยกว่า แต่ระดับสูงกว่านะก็เพราะอย่างที่บอกข้างต้นว่าทุกคนบีบน้ำ
อืม ค่ะ
ทุกคนไม่เอาน้ำ
อืม
ทุกคนแย่งที่น้ำอยู่
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะแล้วตรงนี้เป็นเรื่องยากด้วยที่จะประเมิน เพราะว่าการประเมินไม่ว่าจะหน่วยไหนก็ตามเนี่ยจะประเมินบนพื้นฐานว่า สภาพแวดล้อมยังเหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นหลายคนในอยุธยานะหลายคนในบริเวณท่าจีนนะครับ
อืม ค่ะ
โทรมาหาผมหมดเลยทำไมปีนี้น้ำมากทั้งที่ปล่อยน้ำมาน้อยเดียวนิดเดียวระดับมันสูงผมก็บอกว่าอธิบายด้วยอย่างเงี้ยว่าท่านไปทำอะไรไว้ในแม่น้ำท่าจีนไว้มากมายนะเพราะฉะนั้นน้ำก็ออกยากอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำท่าจีนก็ตีบตันหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประเด็นไงว่า
ค่ะ
ต้องประเมินศักยภาพของแม่น้ำว่าสภาพปัจจุบันเนี้ย ตกลงมันรับได้เท่าไหร่กันแน่ยังไม่มีใครรู้เลย
อืม
นะครับ
โอ้โฮเหรอคะ
ครับอันนี้
แล้วพายุจะมาอีก2ลูกแล้วจะทำให้เกิดท่วมใหญ่ได้ไหมล่ะคะต้องเตรียมกันยังไง
ก็ท่วมใหญ่ก็อย่างที่บอกก็ไม่ถึง54ไง นะไม่มีทางถึง54เพราะ
อืม
ว่าน้ำไปขนาดถึง54เนี่ยมันต้องขนาดนี้มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะครับแต่กันยาเนี่ยมันจะสูง
อืม อืม
นะครับกันยาจะสูงเนี่ยเดือนทั้งเดือนเนี่ยฝนมันตกหนัก
อืม
นะครับก็รอลุ้นว่าพายุ2ลูกเนี่ยมันจะขนาดไหนนะครับแต่ตุลาจะแผ่ว
อืม
นะตุลาภาคกลางจะแผ่วไปเลย
ค่ะ
นะครับ
งั้นสุดท้ายค่ะจากนี้คนไทยประเทศไทยในพื้นที่เสี่ยงภัยต่างๆต้องเตรียมตัวยังไงคะอาจารย์
นะ ก็หนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าเอาในระดับนโยบายก่อนเราให้ความสำคัญนโยบายก็ต้อง อย่างที่เราให้ความสำคัญนะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เนี่ยนั่นคือประเด็นนะว่าคนที่อยู่น้ำท่วมก็ท่วมอย่างนั้นแหละแล้วก็เรียกร้อง ชดเชยเรียกร้องชดเชยเพราะฉะนั้นปีละ 50,000 ล้าน10 ปี 500,000 ล้านเราเอาเงินมาจากไหน อนาคตข้างหน้าจะจ่ายอีกเหรอเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาเงิน 500,000 ล้านเนี่ยคุณมาสร้างระบบให้ดีเอาคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ท่วมซ้ำซาก ท่วมแบบสาหัส ท่วมแบบประกอบอาชีพไม่ได้คุณย้ายเขาไปอยู่ในที่เหมาะสมได้ไหมนะหลังจากนั้นแล้ว จัดรูปที่ดินบริเวณแถวนั้นหน้าแล้งคุณก็มาทำประโยชน์สนามฟุตบอลสนามกีฬาสวนสาธารณะ หรือแม้แต่ปลูกผัก ให้เขาทำไป
อืม อืม
นะแต่หน้าน้ำแล้วนี่แหละคือที่เก็บน้ำ
อืม
เนี่ยมันต้องจัดรูปที่ดินอย่างนี้เหมือนกับญี่ปุ่นเขาทำ
ค่ะ
นะครับเขาทำไมเขาทำได้ทำไมเราไม่เริ่มสักทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ทิ้งท้ายนิดเดียวค่ะอาจารย์สรุปแล้วปีนี้ท่วมแต่ไม่เท่า54แต่จะท่วมขนาดไหนคะอาจารย์
ครับ ครับ จะท่วมถ้าเท่าปี65อย่างมากที่สุดภาพปี65
นั่นล่ะค่ะ เป็นคำตอบจากอาจารย์เสรีศุภราทิตนะคะว่าตอนนี้สรุปความนะ น้ำ ที่จะได้จากรากาซาทางกฟผ.เขาประเมินแล้วนะคะว่าจะมาเติมเขื่อนสิริกิติ์อีกสักประมาณ500ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตอนนี้รับได้เพิ่มเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านนะ เข้ามา500นั่นยังไม่เต็มนะคะ แต่อาจารย์เสรีก็บอกแล้วนะคะว่า500ล้านนี่เยอะขนาดไหน ก็คือเยอะขนาดที่ว่าทำให้น้ำเนี่ยไปปริ่มทางระบายน้ำล้นของเขื่อนสิริกิติ์นะ เดี๋ยวเราก็รอดูกันรอลุ้นนะคะ วันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ที่น้ำจะมาเติมมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอมันเต็มซึ่งตอนนี้ก็เกือบ 90% แล้วนะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์นะคะ เรียกว่าโอ้โหปริ่มเต็มแล้ว แต่สิ่งที่อาจารย์เสรีบอกนะคะว่าน่ากลัว นั่นก็คือจะมีพายุอีก2ลูก ลูกหนึ่งอาจจะมีชื่อว่าบัวลอยนะ บัวลอย และก็อีกลูกหนึ่งตามมาติดๆนะคะ ประมาณต้นเดือนตุลาคมวันที่1วันที่2 2ลูกนี้มีแนวโน้มที่จะเข้ามาส่งผลกระทบกับประเทศไทยของเรา แบบนี้แล้วนั้นเนี่ย ก็จะเป็นอย่างไรในเมื่อเขื่อนเราเนี่ยก็ใกล้เต็มกันเต็มทีในตอนนี้นะ เมื่อเขื่อนเต็มมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ก็คงจะต้องบอกว่าตอนนี้พื้นที่รับน้ำในประเทศไทยทางด้านบนเนี่ย ใกล้จะเต็มแล้ว เขามีบึงมีพื้นที่แก้มลิงรับน้ำด้วยนะ ใน สิ่งที่เรียกว่าบางระกำ แต่ก่อนนี้เขาก็เรียกกันว่าบางระกำโมเดลนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่นาที่รับน้ำไว้ให้ทางตอนบนนะคะ เหนือเขื่อนเจ้าพระยา แต่ตอนนี้บางระกำก็เต็มแล้วนะคะ แล้วก็เขื่อนภูมิพลสิริกิติ์ และเขื่อนแควน้อยและเขื่อนป่าสักก็ใกล้ๆจะเต็มเหมือนกัน ทีนี้เราจะรับมือกันอย่างไรกับพายุหลังจากรากาซาอีก2ลูกเนี่ย อันนี้ต้องประเมินต่อไปนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์เสรีเนี่ยได้เล่าให้ดิฉันฟัง แล้วนอกจากนี้ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ คือตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยระบายน้ำอยู่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ ซึ่งเรียกว่าน้อยกว่าการระบายในปี 54 นะคะ เพราะว่าปี 54 เนี่ยเขื่อนเจ้าพระยาได้ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยประมาณ 3,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งเยอะกว่านี้มาก แต่เอ๊ะแปลกใจค่ะว่าเอ๊ะตั้งแต่อยุธยาลงมาพื้นที่ปลายน้ำทั้งหมดเนี่ยมาถึงปทุมนนทบุรีเหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบแล้วในตอนนี้น้ำเยอะมากปริ่มตลิ่งกันเลยทีเดียวเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอาจารย์เสรีก็ตอบนะคะรวมทั้งท่าจีนด้วยนะว่าเอ๊ะน้ำเขาก็ปล่อยมาน้อยกว่าเดิมนะแต่ทำไมถึงท่วมมากกว่าเดิมท่วมหนัก หรือว่าสถานการณ์น้ำสูงมากๆในตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ตอบว่าก็เพราะว่า สถานการณ์กายภาพของลำน้ำเราพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วจากปี 54 ตอนนั้นเนี่ยไม่เหมือนตอนนี้แล้วนะคะก็เลยทำให้น้ำเนี่ยอยู่ในลำน้ำแล้วยกตัวสูงขึ้น ทีนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยก็น่ากลัวว่าเอ๊ะมีพายุมาอีก2ลูกในเร็วๆนี้หลังจากรากาซาตามมาติดๆเนี่ยมาเติมน้ำให้อีกเพิ่มเนี่ย น้ำน้อยก็อาจจะทำให้ท่วมได้ยังต้องเฝ้าระวังยังต้องติดตามกันต่อนะคะ ใครสงสัยอะไรอยากจะให้เราไปถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะใน เพจของดารินนี้นะคะในพื้นที่นี้ก็เขียนกันเข้ามาค่ะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากจะได้การมีส่วนร่วมจากทุกคนนะคะท่านไหนที่น้ำท่วมแล้วบ้างก็แจ้งกันเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะคะในเรื่องของรากาซาแน่นอนว่ารากาซาอ่อนลงเยอะกว่าการพยากรณ์ก่อนหน้านี้นะคะแต่แน่นอนว่าก็ยังมีผลกระทบทำให้เรานั้นจะมีน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือแล้วไปเติมให้กับเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งอาจารย์เสรีบอกว่าประเมินว่าเติมอีก500ล้านลูกบาศก์เมตรในขณะที่เขื่อนสิริกิติ์นั้นรับได้อีกประมาณ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตร เติมไปได้ครึ่งนึงยังเหลือพื้นที่อีกตั้ง500ล้านนะแต่500ล้านเนี้ยจะรับได้ไหม กับพายุที่จะเข้ามาอีกเพิ่มอีก2ลูกหลังจากรากาซาอันนี้เป็นข้อสังเกตที่เรายังต้องติดตามกันต่อไปแล้วเดี๋ยวค่อยๆอัปเดตกันเพิ่มนะคะเพื่อนๆว่า เรานั้นเนี่ย จะทำยังไงกับสถานการณ์ปีนี้แต่ที่แน่ๆก่อนจบสัมภาษณ์ในวันนี้ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปีนี้ท่วมแบบ54ไหมอาจารย์เสรียืนยันว่าไม่เท่า54เพราะตอนนี้มันยังเหลือน้ำปริมาณน้ำอีกตั้งครึ่งหนึ่งจะถึงจะเดินไปถึง ปริมาณน้ำที่มากเท่ากับปี54แต่ค่ะแต่อาจจะมีปริมาณน้ำมากเท่าๆกับปี65ลองย้อนไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆว่าใครน้ำท่วมหนักๆปี65ให้เตรียมรับสถานการณ์นั้นไว้ค่ะและยังไว้วางใจไม่ได้เลยกับพายุอีก2ลูกที่อาจจะเข้ามาส่งผลกระทบกับเราหลังจากรากาซานะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตกันใหม่นะวันนี้ดารินลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ